สวัสดีค่ะ พบกับมี่อีกแล้วนะคะจาก JYM Interior Design ในช่อง Mood and Tour เอาจริงเปิดคลิปที่ไรยังเขินทุกทีเลยยังทำตัวไม่ถูกก็วันนี้นะคะเดี๋ยวพามาชมบ้านในโครงการบ้านกลางกรุงสาธุค่ะ เรามีออกแบบไว้หลังหนึ่งนะคะ ตกแต่งภายในก็ทั้งหมดเนี่ยจะมี 4 ห้องนอนค่ะ แล้วก็สิ่งที่โครงการให้มาแล้วเนี่ยจะเป็นพวกส่วนซับเช่นห้องครัว ห้องแม่บ้าน แล้วก็ห้องเก็บของอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำนอกนั้นเนี่ยค่ะ เราก็มาแต่ง interior หมดเลยจากบ้านเปล่านะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในเลยค่ะว่าข้างในจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ หน้าบ้านนะคะ ตอนแรกเนี่ยโครงการให้มาจะเป็นเหมือนแผ่นปูพื้น แล้วก็เป็นพื้นหินกับดินไปเลย อันนี้เราก็มาเทปูนแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่ค่ะ ค่ะเข้ามาโซนแรกเลยค่ะ ก็จะพบกับโซน foyer ตรงนี้นะคะ จริงๆโครงการเนี่ยค่ะ ให้มาพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่เปล่าหมดเลย แล้วก็เราเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเอามาผนังมากั้นตรงนี้ค่ะ เป็นส่วน foyer เนี่ยก็จะทำให้แยก Public กับ Private ได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าเราจะตกแต่งพื้นใหม่บริเวณนี้ที่เป็นพื้นหินนะคะ เราอะทำหินมาใหม่เลย เลือกสีให้ match กับกระเบื้องค่ะ แล้วก็จะมีการใส่ pattern ลงไป trim สีดำเข้าไปด้วยนะคะ เป็นหินอ่อน แล้วก็จะมีแผงตกแต่งที่ใช้ไม้ลนพ่นสีกับกระจก bronze mirror ค่ะ รวมถึงมีการใช้คิ้วสเตนเลสเนี่ยค่ะ ติดข้างๆ แล้วก็ใช้วอลเปเปอร์ที่มี pattern สวยๆนะคะ ใส่เข้าไปเป็น accent wall ค่ะก็ทำฝ้าใหม่ด้วย ด้านบนก็จะเห็นว่าฝ้าเนี่ยก็จะรับกันกับพื้นแล้วก็ผนังบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูส่วนถัดไปที่เป็นส่วน private ของบ้านมากขึ้นนะคะ จะถูกแบ่งด้วยซุ้มที่เราทำขึ้นมาใหม่เหมือนกันค่ะ อยู่ทางนี้เลย มาถึงตรงซุ้มนี้เลยนะคะ ซุ้มนี้ก็จะเป็นซุ้มที่เรามีการทำสเตนเลสเป็นคิ้วเหมือนกัน แล้วเราก็ติดวอลเปเปอร์เข้าไปด้านในค่ะ ลายเนี่ยก็จะดูเป็นแบบ modern Chinese นะคะ ให้เข้ากับตัวภาพรวมของบ้านค่ะ ก็จะเห็นว่าบ้านเนี้ยจะเน้นเป็นโทนสีสว่างนะคะ เป็นแบบขาวแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นสี tone on tone ไปค่ะ จะมีสีไม้ pop up ขึ้นมาบ้างบางส่วนนะคะ ส่วนข้างหลังมิ่งเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนของ dining area นะคะ ที่ตรงกับซุ้มเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีส่วนของ pantry เล็กๆ ที่เราทำขึ้นมาใหม่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ pantry ของเราที่เราทำขึ้นมาใหม่ก็มีจุดน้ำเดินดัมนีดัมทิ้งนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วเหมือนเป็นแบบว่า coffee bar ได้นะคะ มีการใช้หินเทียมค่ะ เพื่อแบบว่าจะได้ดูแลรักษาง่าย ซ่อนไฟไว้ด้วยใต้ top นะคะจะดูโปร่งแล้วก็สวยค่ะ ค่ะ อย่างตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นหินเทียมนะคะ เพราะว่ามันจะดูแลรักษาง่าย สมมุติว่าเราทำกาแฟหกทำอะไรลงไปก็เช็ดเช็ดแล้วก็ขาวเหมือนเดิมค่ะส่วนตู้ทางฝั่งเนี้ยจะเห็นได้ว่าเก็บของได้เยอะมาก มีทั้งแบบว่า เก็บชากาแฟเก็บอะไรได้หมดเลยค่ะ เก็บจานอะไรก็แล้วแต่การใช้งาน ตรงตู้ pantry ตรงนี้เราจะใช้เป็นหินอ่อนจริงเลยนะคะ เพื่อแบบว่า เพิ่ม feeling ที่ดีเข้าไป ด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะมีส่วนของ ผนังที่เป็นคิ้วบัวค่ะ แล้วก็จะมีห้องแห่งความลับซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นห้องไฟฟ้าค่ะ ที่เรา modify ใหม่ ตอนแรกเนี่ยโครงการให้มาก็จะเป็นประตูที่เป็นหน้าตาแบบเป็น typical นะคะ แต่ว่าทีนี้เราอยากให้ภาพรวมทั้งหมดของโซนตรงนี้ค่ะ มันเข้ากันทั้งหมดเลย เราก็เลยโอเค งั้นเรา modify ประตูใหม่ดีกว่าให้เข้ากับผนังของเราดู แล้วก็ซ่อนประตูไปเลยค่ะ เอาจริงถ้าไม่บอกก็อาจจะไม่รู้กันก็ได้นะคะ อย่างม่านบริเวณครัวเราก็จะใช้เป็นมูลี่โฟมนะคะ จะได้แบบกันน้ำกันชื้นอะไรได้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น pantry ที่เราทำใหม่ค่ะ ก็โดยรวมก็เน้นสีขาวสว่างค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ มันก็จะเชื่อมต่อกันหมดเลยค่ะ ระหว่าง Kitchen Pantry เป็น Dining นะคะ แล้วก็ด้านหลังเลยเป็น Living ค่ะ ก็ตรง Living Room เนี่ยก็จะมีโถงที่มีแสงธรรมชาติด้วยค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านในก็เราตกแต่งตรงนี้ใหม่นะคะ มีตู้เก็บของอย่างดีเลยค่ะ อย่างโถงสูงนะคะที่โครงการให้มาเนี่ยค่ะก็จะค่อนข้างแคบเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ดีไซน์เนี่ยแก้ให้มันดูกว้างขึ้นนะคะ อย่าง chandelier ที่เราเลือกเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้มันกิน space อยู่ก็คือใช้เป็นทรงที่มันยาวลงมาให้รับกับข้างล่างนะคะ ส่วนการตกแต่งเนี่ยค่ะชุด built-in เนี่ยเราก็จะทำให้ตู้ทีวีเป็นส่วนหนึ่งของโถงไปเลย มีการใช้หินมุก matte สีขาวนะคะ อย่างหลังทีวีนะคะก็จะเป็นชุด built-in ที่มีไม้สีเข้มนะคะแล้วว่าจะมีตัวสีพ่นนะคะสีครีมอ่อนๆเนี่ยทั้งพ่นเรียบแล้วก็พ่นลอนนะคะ อยู่ด้วยกันตกแต่งก็จะเป็นชุดทีวีที่เป็นไม้สีเข้มตัดกับชุด pantry ที่เป็นสีพ่นขาวนะคะทำให้ภาพรวมของบ้านเนี่ยก็จะเป็นโทนขาวกับไม้เข้มตัดกันเลยค่ะ ก็จะเห็นว่าตู้2โซนเนี่ยค่ะแยกกันด้วยสีแต่ว่าเวลาดูภาพรวมเนี่ยก็ทำให้บ้านดูเป็นบ้านเดียวกันนะคะ นี่จริงจริงจริง ค่ะอย่างบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นโถงสำหรับแจกจ่ายขึ้นไปชั้น 2 แล้วก็ที่เล่าว่าไปส่วน dining นะคะ แล้วก็จะมีทางซ้ายมือเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ เพียงแค่แบบติดวอลเปเปอร์เฉยๆ อย่างตรงด้านนี้เลยค่ะ จะเป็น หิ้งบรรพบุรุษนะคะ ที่เราแบบว่าทำงานร่วมกับเจ้าของบ้านก็จะเป็นหิ้งบรรพบุรุษแบบ built-in เลยใช้หินอ่อนค่ะ แล้วก็จะมีเซตที่เป็นเซตเก้าอี้ของเจ้าของบ้านเนี่ยจริงๆแอบทราบมาว่าอายุน่าจะแบบ100 ปีแล้วก็แต่ว่ายังสวยมากๆ พอมาตั้งตรงโถงเนี่ยค่ะ มันก็จะรับกับซุ้มที่เป็น modern Chinese ของเราก็ลงตัวเลยค่ะ แล้วก็จะมีด้านหลังเลยนะคะที่บอกว่า ขึ้นไปเป็นส่วนของชั้น2เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะฝั่งนี้จะมี ห้องเก็บของอยู่ แต่ว่าเราทำประตูปิดไว้เพื่อให้มันดูเป็นชุดเดียวกันนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวแอบเปิดให้ดู จะเป็นบานเลื่อนสำหรับเป็นบันไดค่ะ ขึ้นไปชั้น 2 การที่ทำบริเวณนี้ขึ้นมานะคะ จะทำให้เพิ่ม safety ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เจ้าของบ้านเนี่ยค่ะ ขึ้นไปอยู่ชั้น 2 แล้วทุกคนสมมติขึ้นห้องนอนแล้วเนี่ย ประตูบานนี้สามารถล็อกได้ค่ะ เพิ่มความ safe เวลาอยู่ก็จะได้อุ่นใจนะคะ อย่างตรงโถงบันไดนี่นะคะ เราก็มีการตกแต่งฝ้าแล้วก็เลือกโคมไฟมาติดให้ใหม่ แล้วก็ตรงผนังเนี่ยค่ะ ก็ทำผนังตกแต่งต่างๆ พวกคิ้ว สีพ่นสีขาวนะคะ ภาพรวมมันก็จะได้ดูเข้ากันทั้งหมดในบ้านนะคะ มีการติดกระจกแถบเล็กๆด้วยค่ะ ก็มันจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ สวยๆเลยค่ะ อุ่นใจค่ะ มาถึงโถงชั้น 2 เลยนะคะ ก็เราปล่อยเป็นโถงโล่งๆไว้ค่ะ เผื่ออนาคตเจ้าของบ้านอยากทำอะไรก็ทำภายหลังได้ ก็จะมีเป็นเหมือนโถงแจกจ่ายไปยังห้องนอนต่างๆนะคะ อย่างที่บอกว่าชั้น 3 เนี่ยมีห้องนอน 3 ห้อง ชั้น 1 มีห้องนอนห้องหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงมุมที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมุมของตู้พระนะคะ ก็จะดูฮวงจุ้ยมาแล้วว่าอยู่มุมเนี้ยจะดีที่สุดค่ะ ก็จะเป็นมุมเล็กๆเลยค่ะในบ้าน โดยที่เราทำเป็นตู้สีพ่นนะคะ ให้เข้ากับส่วนอื่นๆของบ้าน แล้วก็จะมีชั้นพระวางลดระดับกันไปค่ะ เดี๋ยวพามาชมห้อง Master Bedroom ก่อนเลยนะคะ ห้องแรกค่ะ ค่ะมาถึงห้อง Master Bedroom เลยค่ะ ภาพรวมเนี่ยค่ะก็จะเป็นเน้นโทนสีขาวกับไม้เหมือนเดิม แต่ว่า wallpaper ที่เราเลือกมาติดค่ะ ก็จะเข้มขึ้นกว่าด้านล่างทำให้ห้องเนี่ยค่ะ ก็มีบรรยากาศที่น่านอนนะคะ รวมถึงไฟที่เราวางตำแหน่งใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนไฟให้แสงเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างสร้างบรรยากาศสวยขึ้นกว่าไฟที่โครงการให้นะคะ มันจะแสงค่อนข้างแบนๆอยู่ด้านบน ก็จะมีในส่วนของหัวเตียงค่ะ ที่เราทำเป็นผนังสีพ่นนะคะแล้วก็มีการ trim สเตนเลสเงิน เช่นเดียวกันกับตรงผนังทีวีนะคะ ในห้องนอนเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีวีมาติด แต่ว่าเราก็เตรียมเผื่อไว้ค่ะ ก็เป็นผนังพ่นสีขาว trim สเตนเลสเงินเหมือนกัน ก็ภาพรวมห้องก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะคะ อย่างวอลเปเปอร์ตรงบริเวณหัวเตียงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ทำมือเลย ก็เราช่วยกันเลือกกับเจ้าของนะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ built-in ที่เราเผื่อไว้สำหรับวางทีวีนะคะ ก็เดี๋ยวรอทีวีมาติดตั้ง แล้วก็มีbackground ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีตู้สำหรับเก็บพวกเครื่องเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆด้วยค่ะ ตู้ทีวีนะคะมันก็จะถูกดีไซน์ให้เชื่อมต่อกับตู้ด้านหลังมิ่งเลยค่ะ ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าของคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็จะมีส่วนโต๊ะทำงานของคุณผู้ชายอยู่ตรงมุมด้านนู้นด้วยค่ะ เผื่อว่าแบบทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นชุดเดียวกันเลยสวยๆ ก็เป็นมุมทำงานนะคะ built-in ก็เป็นสีพ่นสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีการซ่อนไฟไว้ด้วยนะคะสำหรับนั่งทำงานนิดๆหน่อยๆได้เลยค่ะ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของด้านล่างนะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้าของคุณผู้หญิงนะคะ อยู่ทาง Walk-in Closet ทางด้านนู้น เดี๋ยวพาไปชมอีกทีนึงค่ะ ค่ะอย่างผนังตรงนี้เนี่ยค่ะ จริงๆก็เป็นประตูเลื่อนนะคะ บานเลื่อนสำหรับเข้าห้องแต่งตัว Walk-in Closet ของคุณผู้หญิงค่ะ แล้วก็จริงๆข้อดีคือถ้าสมมติว่ากลางคืนนะคะ ก็สามารถใช้กั้นแอร์ได้ด้วยค่ะ ก็จะได้ไม่เปลืองไฟนะคะ เดี๋ยวตามมาดู Walk-in Closet กันเลยค่ะ ค่ะอย่าง Walk-in Closet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลยก็คือคงคอนเซปต์ค่ะบ้านนี้คุมโทนมาก แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าของคุณผู้หญิง แล้วก็มีตู้เก็บกระเป๋านะคะ ก็พื้นที่เนี่ยถือว่าใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่าจริงๆ อย่างตรงเนี้ยทุกคนอาจจะนึกว่าเสา ก็คือไม่ใช่นะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าสำหรับเก็บเสื้อผ้าเข้าไปได้อีกค่ะ แล้วก็จะมีโต๊ะแต่งหน้าแต่งตัวที่มีกระจกนะคะ สามารถเปลี่ยนสีไฟตรงนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนเนี้ยที่มันจะมีแสงธรรมชาติด้วยค่ะสองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าห้องนี้จะมืดนะคะ แต่งตัวยังไงในนี้ก็สวยแน่นอนค่ะ นี่แต่งหน้าเลือกสีไฟได้ด้วยค่ะ ว่าอยากจะเอาสีอะไร ไม่ต้องห่วงเลยว่างานไหนแสงแบบไหนยังไง เราก็สวยอยู่แล้ว เน่เน่ เน่ เราจะติดกระจกที่หน้าบานเลยนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าแต่งตัวเนี่ยก็สามารถส่องจากหน้าบานนี้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อกระจกลอยตัวมาติดอีกทีหนึ่ง อย่างฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้เก็บกระเป๋าแล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ ตู้เก็บกระเป๋าเนี่ยเราก็ใช้เป็นกระจกที่เป็นชาทองนะคะ แบบใสเวลาเราเก็บของเนี่ย ถ้าเราทำรกมันก็จะดูไม่รกมากค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ใสจนมันทะลุเข้าไปเห็นของนะคะ บานตู้บางอันที่ล็อกได้ด้วยค่ะเผื่อเก็บของสำคัญ อย่างบริเวณฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักค่ะเก็บผ้าพับให้แบบว่าฟังก์ชันมันใช้งานง่าย แล้วก็จะมีการทำชั้นปรับระดับด้านในตู้สำหรับเก็บของต่างๆด้วยค่ะ โดยที่เราใช้ knob หรือว่ามือจับเนี่ยค่ะ เป็นสีเงินให้เข้ากับภาพรวมของบ้านที่เน้นใช้สีเงิน แล้วก็ใช้สแตนเลสนะคะ พามาดูห้องน้ำนิดนึงดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำใน Master Bedroom ที่โครงการให้มาค่ะ ก็จริงๆสไตล์เนี่ยมันก็จะเข้ากันกับ interior ที่เราตกแต่งกันเลยนะคะ ก็จะเป็นการใช้ไม้สีเข้ม มีการใช้กระเบื้องที่เป็นลายหินสีดำแล้วก็ขาวตัดกันค่ะ แล้วก็มีให้bathtub มาด้วยด้านหลังนะคะ ส่วนซ้ายมือเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนของ shower เลยค่ะ แล้วก็มีอ่างล้างมือที่เป็น sink his and her ด้วยค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็ลงตัวนะคะ ห้องน้ำนี้ ค่ะอย่างห้องถัดมาห้องนี้เลยค่ะ ก็คือเป็นห้องสำหรับน้องนะคะเผื่อรอวันหนึ่งน้องโตค่ะ เพราะฉะนั้นโทนสีที่เจ้าของบ้านเนี่ยอยากให้เลือกใช้ก็อยากให้ใช้เป็น tone on tone ไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเด็กๆนะคะเวลาที่วันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเขาจะชอบสีอะไร เพราะฉะนั้นก็ไปเล่นที่เฟอร์นิเจอร์เอาได้ค่ะ อย่างห้องนี้built-in จะมีแค่จุดเดียวที่เป็นโต๊ะหนังสือตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าจะใช้เป็นไม้สีอ่อนค่ะกับสีขาวให้ตัดกันกับภาพรวมของห้องนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวต่างๆค่ะที่ตั้งไว้ จะมีจุดเด่นนิดนึงที่เป็น accent wall ค่ะ ก็จะใช้เป็นลายก้างปลานะคะ ตกแต่งให้สวยๆเลยนอกนั้นเนี่ยผนังอื่นๆ เราก็จะเป็นสีเรียบธรรมดาค่ะ wallpaper สีเรียบ อย่างตรงโต๊ะ built-in เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้เป็นหน้าบานลามิเนตสีขาวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นลามิเนตลายไม้ แล้วก็ทำเป็นระแนงตกแต่งค่ะ ก็จะดูมีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ ก็เข้ากันกับวอลเปเปอร์ที่เราเลือกติดไว้เลยด้วยค่ะ top เป็น top หินอ่อนค่ะ ก็ใช้งานได้คงทนค่ะ built-in อีกจุดหนึ่งของห้องนี้ที่ทำไว้ก็คือตู้เสื้อผ้านี้เลยค่ะ สีขาวใช้ง่ายๆเรียบๆนะคะ แล้วก็เป็น auto switch เปิดปั๊บไฟติดปุ๊บเลยค่ะ อย่างห้องนอนนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของ อาม่าค่ะ ก็จะภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าห้องนี้จะดูhomey ขึ้นกว่าห้องอื่นทั้งหมด เพราะว่าจะมีการใช้ไม้สีอ่อนเข้ามาในห้องนะคะ แล้วก็หัวเตียงอะค่ะ จริงๆแล้วอะตามถ้าเป็นของโครงการนะคะ เขาก็จะกำหนดให้ว่ามันอาจจะต้องอยู่ผนังนี้ แต่ว่าเราดูแล้วค่ะว่าแอร์เนี่ยถ้าอยู่เหนือหัวเตียงเนี่ยก็ลูกค้าก็จะนอนไม่สบาย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหัวเตียงมาอยู่บริเวณนี้ค่ะ ก็จะดีต่อสุขภาพมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ก็มีการทำหัวเตียงเนี่ยตกแต่งที่เป็น สีพ่นเหมือนกัน แล้วก็มีการ trim สเตนเลสให้ดูหรูหราขึ้นเหมือนกับห้อง Master Bedroom เลยค่ะ โอเคค่ะ อย่างตรงนี้ค่ะ เราจะมีทำแผงตรงนี้ขึ้นมาที่เป็นแบบใช้กระจกลอนนะคะ เพื่อกั้นบางส่วนค่ะ ไม่ให้เห็นกันระหว่างตรงเตียงนะคะ กับตรงประตูห้องน้ำค่ะ ด้านหลังก็คือจะเป็นห้องน้ำเลย แล้วก็จะมีตู้บริเวณนี้ที่เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะเห็นได้ว่าเราทำลบมุมไปอย่างที่บอกห้องนี้เป็นห้องของอาม่า เพราะฉะนั้นการเก็บมุมเก็บอะไรเนี่ยค่ะ เพื่อลดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะ ก็จะดีกับต่อผู้อยู่อาศัยนะคะ ส่วนบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เก็บของค่ะ ก็เลือกแบ่งฟังก์ชันใช้งานได้ตามเหมาะสม ก็จริงๆเรากับเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีการคุยกันเกี่ยวกับการแบ่งฟังก์ชันด้านในไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดให้ทุกคนชมนะคะ อย่างตู้บริเวณนี้ค่ะ ก็จะใช้เป็นลามิเนตสีขาวนะคะ กับลามิเนตลายไม้ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าห้องนี้จะ homey กว่าห้องอื่นๆเลยนะคะ ก็จะมีการใช้ไม้สีอ่อนเข้ามาค่ะทำให้ห้องเนี่ยดูเป็น two-tone นะคะ แล้วก็ดูแล้วแบบว่าน่าใช้งานเนาะ มันแบบตู้สองสีอะไรเงี้ย <laughs> อย่างตรงเนี้ยค่ะ ตู้ข้างใต้เนี่ยมันก็จะพอดีกับกล่องรองเท้าเลย อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เจ้าของบ้านขอมานะคะ เก็บรองเท้าที่เราแบบนานๆทีใช้ค่ะ ก็มาเก็บไว้ใต้โต๊ะนี้ได้ค่ะ ก็ถือว่าครบครันมากค่ะ แล้วก็เวลาเก้าอี้ปิดเข้าไปเนี่ยก็จะ ไม่เห็นแหละเรียบร้อยเลย ก็ดีไซน์นะคะก็จะใช้ไม้ค่ะวิ่งให้มันเหมือนเป็นซุ้ม แล้วก็จะมีตัวตู้สีขาวที่เก็บของด้านบนตู้ทึบ แล้วก็ติดวอลเปเปอร์ด้านหลังค่ะที่ผนัง top ของโต๊ะก็เป็นหินอ่อนสีขาวเหมือนกัน แล้วก็เป็นตู้ด้านล่างเป็นลามิเนตลายไม้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ทั้งหมดนะคะ ที่เราพาไปชมเมื่อกี้ก็เป็นทั้งหมดของงานออกแบบบ้านหลังนี้ของเราแล้วค่ะ ก็ถ้าชอบยังไง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mood and Tour ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ